สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel เนาะ EP นี้นะคะเราจะมาฉีดยาให้หมูรุ่นเนาะรุ่นประมาณ15โลถึง20โล หมูมันเป็นบิดนะคะ เป็นบิดมูกเลือดเนาะยาที่เราจะฉีดมื้อนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ มองเห็นไหม ไทอะโมลีนนะ ตัวนี้นะ แล้วเราก็จะฉีดวิตามินให้มันพร้อมนะคะ ให้มันกินอาหารได้เนาะ ก็คือตัวนี้ โรโบแลนซ์นะ หมูหนักประมาณ15โลค่ะเขาจะฉีดอย่างละ2ซีซีนะคะ
และควรจะให้อิเล็กโทรไลต์นะคะ ผสมน้ำให้มันกินเนาะ เพราะว่ามันสูญเสียน้ำในร่างกายหลายนะคะ
เราไปดูกันเลยแล้วเขามีอุปกรณ์พร้อมนะคะ อุปกรณ์เฮาเด้อแนวของกระปอม <laughs> ไม่รู้ว่าซื้ออย่างมันเป็นแบบเหมือนแบบแนวของกระป๋อมมาเฮ็ดง่ายๆแบบนี้นะคะ เป็นของเล่นเนาะ ของข้อมันกับฉีดยาเลยสำหรับใส่เฮ็ดคนเดียวนะ แบบจับฉีดยาคนเดียวนะคะของกว้างๆเนาะ แบบนี้เด้อ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ได้ปะ
โรคบิดมูกเลือดนะคะ เป็นโรค ระบาดทางเดินอาหารนะคะ เกิดได้กับหมูทุกอายุเลยค่ะ อัตราการเกิดจะสูงมากนะคะ แต่ว่าอัตราการตายต่ำเนาะ คันเฮารู้วิธีรักษาเนาะ สาเหตุและอาการของโรคนะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ร่วมกับเชื้อสไปโรซีดนะ แล้วก็มีสาเหตุโน้มนำของโรคเนี่ยคือการจัดการฟาร์มค่ะที่บ่เหมาะสมเนาะ ซึ่งโรคตัวนี้จะเข้าสู่ ร่างกายหมูนะคะ โดยการกินอาหารนะ หรือน้ำนะที่มีเชื้อเจือปนอยู่นะ โดยการสัมผัสกับหมูที่มันป่วยโดยตรงเนาะ ก็เลยหมูตัวนั้นก็เลยเป็นพาหะนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเนาะ แล้วมันก็จะมีระยะฟักตัวประมาณ 10-14 วันนะ แล้วลูกหมูก็จะเริ่มแสดงอาการนะคะ แสดงอาการป่วยเนาะ อาการที่พบจะมี2แบบ แบบแรกเลยเป็นอาการของโรคที่เกิดแบบเฉียบพลันนะคะ โดยจะพบหมูป่วยทีละโต2โตเนาะ และอาการของโรคที่พบก็จะบ่ค่อยชัดเจนปานใด คือจะป่วยซื่อๆบ่กินอาหาร กินอาหารน้อยลงจั่งซี้ แล้วก็ขี้มันก็จะเป็นเหลวๆหรือเป็นก้อนเนาะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นสีเหลืองเทานะคะ ออกมาเนาะ แล้วก็และมักจะเป็นกับหมูที่มันเพิ่งหย่านมออกมาได้จากประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ แบบที่2จะเป็นแบบเรื้อรังนะคะ จะพบว่าหมูเนี่ยมันจะขี้ออกมาเป็นสีเหลืองเทา แล้วก็มีเลือดปนออกมาพร้อมนะคะ แต่ว่า มันสิบ่แสดงอาการของโรคดอกหมูตัวนี้จะฟื้นจากโรคนะคะ แต่ว่ามันอะสามารถปล่อยเชื้อโรคได้เป็นโตอมโรคอะในคอกนะคะเราถึงควรจะแยกหมูออกมาเนาะ การป้องกันเด้อ โรคบิดมูกเลือดสามารถป้องกันโดยการกำจัดหมูที่เป็นพาหะของโรคนะคะ เอาออกมาเลยเนาะ แล้วก็ กักไว้ แล้วก็ตรวจโรค หมูใหม่เลยค่ะ แล้วก็ ให้อาหารแล้วก็เลี้ยงดูทำความสะอาดคอกเนาะให้มันสะอาดที่สุดเนาะประมาณนี้ค่ะ การรักษากะอย่างที่บอก มันเป็นเชื้อแบคทีเรียเนาะเราก็สามารถใส่ยาปฏิชีวนะได้นะคะ ยาที่เราใส่ก็คืออย่างที่เราโชว์ไปเมื่อกี้เนาะก็คือไทอะมูลีน ลิงโคไมซิน ยาไทโรซีนนะคะ ประมาณนี้เนาะหรือยาคอเตตาไซคลีนประมาณนี้ค่ะ ยาที่เราใส่ไปแล้วก็ผสมอิเล็กโทรไลต์ให้มันพร้อมนะคะ ผสมในน้ำให้มันกินพร้อมเนาะเพราะว่ามันสูญเสียน้ำประมาณนี้ค่ะ การรักษา โอเค อันนี้เราก็จะแยกออกมานะคะ หมูในคอกเรานะ ฉีดยาก่อนเนาะเป็นตัวเดียวนะคะบ่ค่อยรุนแรงเพิ่งเป็นแรกๆเลย เนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube และคำภูเงินฟาร์มเพจ on Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ